สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บายครูออสจะพาทุกคนมาอิ่มบุญอิ่มเจกับเทศกาลกินเจ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่ากินเจของชาวจีนฮกเกี้ยน เทศกาลกินเจโดยมีกำหนดตามปฏิทินจีนจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำถึงขึ้น9ค่ำเดือน9ของทุกปีนั่นเองค่ะ สำหรับประเทศไทยของเราเองก็มีการจัดประเพณีถือศีลกินเจขึ้นมาหลายจังหวัดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภูเก็ต พังงา สงขลา กระบี่ ระนอง ตรัง หรือแม้แต่ในภาคกลางนั้นก็จะมีในย่านเยาวราชที่มีคนจีนพักอาศัยกันอยู่มากมายด้วยกันค่ะ กินเจมีความหมายอย่างไร การกินเจเป็นการถือศีลอีกอย่างของชาวไทยที่มีเชื้อสายจีน ปัจจุบันนี้จะมีผู้ที่รับประทานอาหารเจครบทั้ง3มื้อ โดยลดละเว้นด้วยการไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยังคงเรียกว่ากินเจด้วยค่ะ เทศกาลกินเจภาษาอังกฤษใช้คำว่า Vegetarian Festival คนกินเจไม่ใช่เพียงแค่ไม่กินเนื้อสัตว์แต่คนที่กินเจยังต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลในธรรมอย่างดีงาม ประวัติผู้ถือศีลนั้นจะมีความบริสุทธิ์สะอาดงดงามทั้งกายวาจาใจค่ะ ที่มาของคำว่าเจ คำว่าเจในภาษาจีนมีความหมายว่าอุโบสถ เช่นเดียวกับที่ชาวพุทธในประเทศไทยนับถืออุโบสถศีลหรือรักษาศีล8จะไม่รับประทานอาหารหลังจากเที่ยงวันไปแล้ว ส่วนการถืออุโบสถศีลของชาวพุทธฝ่ายมหายานก็คือการไม่กินเนื้อสัตว์ จึงนิยมเรียกกันในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีนการไม่กินเนื้อสัตว์คือ กินเจ จึงเรียกได้ว่าเป็นการถือศีลไปในตัวนั่นเองค่ะ เทศกาลกินเจ 2566 เริ่มวันไหน เทศกาลกินเจหรือวันกินเจจะมีขึ้นตามกำหนดตามปฏิทินจีน ได้กำหนดไว้ในวันขึ้น1ค่ำเดือน9ตามหลักของปฏิทินจีนให้เป็นวันกินเจหรือตรงกับเดือน11ตามปฏิทินไทย สำหรับปี 2566 นั้นวันกินเจจะตรงกับวันที่ 15-23 ตุลาคม 2566 รวมทั้งหมด 9 วัน แต่ก็จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนบางส่วนนั้นจะมีการตั้งจิตการกินเจปฏิบัติธรรม โดยได้เริ่มกินเจล่วงหน้ากัน1อาทิตย์ถึง3เดือนกันเลยค่ะ ประวัติการกินเจ ชาวไทยเชื้อสายจีนได้มีความเชื่อเกี่ยวกับเทศกาลการกินเจนั้นว่า ได้เริ่มขึ้นมาแต่สมัยกองทัพแมนจูได้เข้ามาปกครอง ทำให้มีชาวจีนได้รวมตัวกันต่อต้านกองทัพแมนจู โดยมีการถือศีลงดละเว้นการกินเนื้อสัตว์รวมถึงผักที่มีกลิ่นฉุน และยังได้มีการปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว ร่วมกันประกอบพิธีกรรมต่างๆเพื่อป้องกันปืนไฟของกองทัพแมนจูนั่นเองค่ะ ของกินต้องห้ามระหว่าง กินเจ การกินเจได้มีสิ่งที่ห้ามกินห้ามทานในช่วงถือศีลกันอยู่หลายอย่างด้วยกัน จะมีข้อห้ามดังนี้ ห้ามกินเนื้อสัตว์ ห้ามกินไข่ ห้ามกินเครื่องใน และอาหารอื่นๆที่มีเนื้อสัตว์เป็นส่วนประกอบ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกนม เนย ชีส โยเกิร์ต ไส้กรอก น้ำปลา ปูอัด ห้ามกินผักที่มีกลิ่นฉุน ได้แก่ ต้นหอม หัวหอม กระเทียม กระเทียมโทน กุ้ยช่าย และที่สำคัญเลยคือห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินเจกินอะไรได้บ้าง หลายๆคนคงกังวลกันอยู่ใช่ไหมคะ ว่ากินเจแล้วเราสามารถกินอะไรได้บ้าง อาหารที่สามารถกินได้ก็จะมีพวกนมถั่วเหลือง เต้าหู้ขาว ผักผลไม้ ข้าว และอาหารชนิดที่เป็นเส้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ที่คนจีนนั้นจะขาดไม่ได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงรสส่วนผสมนั้นที่มักนิยมใช้กันก็จะมีซอสเห็ดหอมหรือเกลือ ซึ่งใช้แทนซีอิ๊วขาวและน้ำปลานั้นเองค่ะ สิ่งที่ควรปฏิบัติระหว่างกินเจ ในช่วงถือศีลกินเจเราสามารถปฏิบัติได้อย่างง่ายดายโดยการงดละเว้นเนื้อสัตว์ งดสิ่งอุบายมุข งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และหันมานุ่งขาวห่มขาว ควรแยกอุปกรณ์ทำครัวถ้วยซ้อนจานชามไม่ให้ปะปนกับอาหารเครื่องดื่มที่ทำจากเนื้อสัตว์นมแพะนมวัว เพื่อเป็นการชำระร่างกายให้อยู่ในการถือศีลกินเจอย่างเต็มตัวค่ะ ก่อนจบคลิปนี้เรานำเคล็ดลับการกินเจให้ได้บุญสูงสุดมาฝากกันค่ะ 1. อยากกินเจจริงๆ สำรวจตัวเองก่อนนิดนึงว่าคุณอยากกินเจเพราะอะไร เพราะอยากได้บุญ เพราะอยากละเว้นชีวิตสัตว์โลกสักช่วงหนึ่งในชีวิต หรืออยากได้สุขภาพที่ดีจากการงดทานเนื้อสัตว์ หากเป็นเหตุผลดังกล่าวรับรองว่าได้ผลบุญเต็มๆแน่นอน แต่ถ้าคุณอยากกินเจเพราะแค่อยากตามกระแสคนอื่นอันนี้คุณอาจจะต้องพิจารณาตัวเองใหม่แล้วล่ะค่ะ 2. อยากกินเจต้องไม่บ่น เนื่องจากเครื่องปรุงที่หายไปค่อนข้างเยอะทำให้อาหารเจมักมีรสชาติไม่อร่อยเท่าอาหารไทยที่เราทานกันอยู่ทุกวัน น้ำปลาเอ่ยซอสน้ำมันหอยเอ่ยพวกนี้ไม่ได้แตะลิ้นเราแน่ๆ บางคนจึงอาจเปรยเบาๆ หรือดังๆ ว่าอาหารเจไม่อร่อย แต่ถึงกระนั้นการทานอาหารเจเราไม่ได้ทานเอาอร่อยเราทานเอาอิ่มและทานเพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการครบทั้ง5หมู่ ดังนั้นเรื่องรสชาติต้องเป็นรองขอให้คิดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพยิ่งทานยิ่งได้สุขภาพดีนะคะ 3. อยากกินเจต้องไม่งก เราเข้าใจว่าบางทีก็ทำได้ยากเห็นราคาผักราคาอาหารเจตามห้างร้านต่างๆแล้วอาจจะทำใจไม่ได้ หรือพอลองเอาราคาอาหารปกติมาเทียบด้วยแล้วยิ่งปริดทำไมจู่ๆร้านนี้ขายข้าวราดแกงธรรมดา 30 พอเป็นอาหารเจขึ้นเป็น 50 เฉยเลย หากอยากได้บุญต้องพยายามใจเย็นแล้วทำความเข้าใจกับราคาข้าวของในช่วงนี้ว่ามันต้องขึ้นราคาเป็นธรรมดาหากรับราคาไม่ไหวลองทำทานเองที่บ้านอร่อยและคุ้มค่ามากกว่าแน่นอนค่ะ 4. อยากกินเจไปทุกๆวัน ช่วงเวลา 10 วันดูไม่เร็วไม่ช้าแต่เรากินกินหยุดหยุดขอผลัดวันไปกินเพิ่มวันอื่นแทนแบบนี้ไม่ได้ เราต้องมีวินัยกับตัวเองตั้งใจกินเจแล้วก็ต้องกินเจให้ได้ตามเวลาและครบจำนวนวันที่กำหนด ยิ่งหากมีใจอยากกินเจไปเรื่อยๆหลังเทศกาลกินเจไปแล้วก็ยังกินอยู่แบบนี้ได้บุญเต็มๆค่ะ 5. อยากกินเจด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันช่วงเวลากินเจกับคนรอบข้าง create เมนูอาหารเจใหม่ๆสนุกกับอาหารเจหลากหลายเมนู หากคุณกินอาหารเจด้วยความรู้สึกที่ดีมากกว่าต้องทนกินอาหารเจที่ไม่ชอบไปวันๆหลักก็รับรองว่าผลบุญที่คุณได้มากขึ้นอย่างแน่นอน 6. อยากกินเจต้องคู่ไปกับการถือศีล แน่นอนว่าคำนี้มาคู่กันถือศีลกินเจ เมื่อเรากินแต่ของดีๆไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตแล้ว เราก็ต้องพูดดีทำดีปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีด้วยจะได้มีทั้งร่างกายและจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องยังไงล่ะคะ